นะครับเดี๋ยวจะล้างบ่อนะครับ ปลามะไฟนะครับ เป็นแบบไหนนะครับนี่ นี่เป็นปลามะไฟ นะครับอันนี้จากธรรมชาตินะครับ เอามาเพาะเลี้ยง อันนี้เป็นรุ่นที่สองที่สามแล้วนะครับนะ นี่ปลามะไฟ ลักษณะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เป็น จะเป็นปลา ประเภทกินพวกลูกยุงนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเอามา ใส่ในตู้โชว์นะครับ เป็นปลาเลี้ยงสวยงามนะครับ เพราะครีบมันจะสวยนะครับอันนี้ ไฟนะครับ นี่ครับนี่ครับประมาณนี้นะครับ ตัวผู้เขาก็จะสี สดๆหน่อยนะครับ ตัวเมียก็จะสีจืดหน่อยนะครับ จะสังเกตนะครับ อันนี้นะครับ ช่วงหลังได้เอามาทำเป็นปลาสวยงามแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า อันนี้เป็นลูกเพาะนะครับ จากในบ่อแล้วนะครับ รุ่นที่ รุ่นที่สามนะครับ รุ่นที่สามละ ครับผม ตามธรรมชาติก็จะหาได้น้อยลงแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ อันนี้เป็นปลาจากปลาธรรมชาตินะครับ เอามาเพาะพันธุ์นะครับ ก็เป็นรุ่นที่สามแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆลองหาข้อมูลได้นะครับ อันนี้เป็นปลามะไฟนะครับ อันนี้เป็นปลามะไฟจาก จากน้ำตกธรรมชาติเลยนะครับ จากแหล่งน้ำตกธรรมชาติ นะครับ แล้วก็มาเพาะนะครับ เอามาเพาะแล้วก็ขยายพันธุ์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นที่สามนะครับ ประมาณนี้นะครับ